สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ สิบสาม พฤษภานะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับขึ้นมา เก้าจุดสี่ห้า เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ เช้านี้ก็ดิดตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยนะคะ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ราคาทองคำก็ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ ดอลลาร์อ่อนค่าลงไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากมีแรงเทขาย ในตลาดพันธบัตรนะคะ ทั้งสหรัฐแล้วก็เยอรมนี ราคาพันธบัตรสหรัฐแล้วก็เยอรมนีร่วงลงนะคะ ขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีก็เพิ่มขึ้นมาเหนือ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ยุโรปก็ร่วงลงมา ตลาดหุ้นยุโรปก็ร่วงลงมากว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนก็เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยง ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังแกว่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมใกล้ที่จะเลือกทิศทางแล้วนะคะ โดยแนวรับ แนวต้านวันนี้นะคะ มีที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้า แนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ในระหว่างที่ยังไม่เลือกทิศทางก็ให้เทรดดิ้งในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ แล้วก็รอ follow เมื่อเลือกทิศทางแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเบรกขึ้นนะคะ ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ส่วนการเบรกลงนะคะ ก็จะมีแนว แนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ส่วนประเด็นข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องกรีซชำระหนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ ได้นะคะ ก่อนกำหนด หนึ่งวันนะคะ แต่ก็มีรายงานว่าได้ใช้เงินจากรัฐบาลท้องถิ่น หกร้อย ล้านยูโร ส่วนที่เหลือก็นำมาจากทุนสำรองระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งก็จะทำให้กรีซจะขาดสภาพคล่องและต้องได้รับเงินช่วยเหลือจากเจ้าหนี้ภายในเร็วๆนี้นะคะ ก็มีประเด็นข่าวเรื่องกรีซถกประเด็นเข้าร่วมเป็นสมาชิกของธนาคารเพื่อการพัฒนา หรือว่า บริกส์ นะคะ แล้วก็กลุ่ม โอเปก มีการปรับเพิ่มคาดการณ์การขยายตัวอุปสงค์น้ำมันในปีนี้อีก ห้าหมื่น บาร์เรล สำหรับ ตัวเลข เศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนที่ประกาศนะคะ มีดัชนีความเชื่อมั่นธุรกิจขนาดเล็ก ออกมาที่ เก้าสิบหกจุดเก้า นะคะ ก็สูงกว่าคาดการณ์ที่ เก้าสิบห้าจุดแปด จำนวนงานที่เปิดรับนะคะ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้าเก้า ล้านตำแหน่งงานนะคะ ต่ำกว่าคาดการณ์ที่ ห้าจุดหนึ่งหก ล้านตำแหน่งงาน แล้วก็มีตัวเลขงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐออกมาบวก หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด พันล้านนะคะ จากที่คาดการณ์ว่าจะบวก หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์ พันล้าน สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนนะคะ ปิดลดลงไป สามสิบหกจุดเก้าสี่ จุด แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ปิดที่ สามสิบสามจุดเจ็ดสาม เงินบาทอ่อนค่าลงระหว่างวันนะคะ โดยอ่อนลงต่ำสุดที่ สามสิบสามจุดแปดเก้า แต่เมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงก็ทำให้เงินบาทเนี่ยปิดตลาดได้ใกล้เคียงกับราคาปิดวันก่อน ส่วนราคาน้ำมันดิบไนเม็กพุ่งแรง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบเบรนท์พุ่งแรง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่ในรอบ สาม สัปดาห์ ในขณะที่เงินดอลลาร์อ่อนค่านะคะ แล้วก็กลุ่มโอเปกมีการปรับเพิ่มการคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันในตลาดโลก ส่วน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม เรามาดู Dollar Index กันนะคะ Dollar Index ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ ราคาย่อตัวลงมาแต่ว่าไม่เกิดจุดต่ำสุดใหม่ และ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ไม่ได้ปรับตัวลดลงนะคะ ยังมองแนวโน้มเป็น sideway แนวรับมีที่ เก้าสิบสี่จุดศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบสามจุดห้า แนวต้าน เก้าสิบห้าจุดศูนย์ แล้วก็ เก้าสิบห้าจุดห้า นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน ยู เอส ดี Future นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที เงินบาทก็ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้ปรับตัวขึ้นตามนะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ในเขต Overbought จึงแนะนำให้ Trading Long เมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับแนวรับมีที่ สามสิบสามจุดหก แล้วก็ สามสิบสามจุดสี่ แนวต้าน สามสิบสามจุดแปด แล้วก็ สามสิบสี่จุดศูนย์ นะคะ ให้ Trading Long ยู เอส ดี Future นะคะส่วน Brent นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที ราคาดิดตัวขึ้น อาร์ เอส ไอ เข้าเขต Overbought คาดว่าระยะสั้นมีโอกาสอ่อนตัวลง แนวโน้มหลักยังเป็นแกว่งตัวในกรอบ แนวรับมีที่ หกสิบหกจุดศูนย์ แล้วก็ หกสิบสี่จุดห้า แนวต้าน หกสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ หกสิบเก้าจุดสี่ นะคะ ให้ trading ในกรอบ สำหรับ Single Stock นะคะ ไอ ที ดี เอ็ม สิบห้า ภาพกราฟรายวันฟอร์มตัวเป็น pattern รูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้นักลงทุนรอ follow เมื่อราคา break out แนวรับมีที่ เจ็ด บาท แล้วก็ หกบาทหกสิบ แนวต้าน เจ็ดบาทสี่สิบ แล้วก็ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะคะ รอ follow เมื่อ break ออกจากกรอบ เค ที บี เอ็ม สิบห้า นะคะ ภาพกราฟรายวันเริ่มมีแรง rebound เกิดขึ้น แต่แนวโน้มยังอยู่ในช่วงขาลงนะคะ แนะนำ trading short แนวรับมีที่ สิบเก้าจุดแปด แล้วก็ สิบเก้าจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบจุดแปด ยี่สิบจุดหก นะคะ ให้ trading short เมื่อราคา rebound ส่วน ไอ อาร์ พี ซี เอ็ม สิบห้า นะคะ ภาพกราฟรายวันก็ยังคงอ่อนตัวอย่างต่อเนื่อง เอ็ม เอ ซี ดี ปรับตัวลดลงตามนะคะ แต่ราคายังอยู่เหนือเส้น Moving Average สองร้อย แนะนำให้ trading ในกรอบเท่านั้นนะคะ แนวรับมีที่ สี่ สี่ บาท แล้วก็ สามบาทแปดสิบ แนวต้าน สี่บาทสี่สิบ แล้วก็ สี่บาทหกสิบ นะคะ ให้ trading ในกรอบ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ ดิ่งลงสู่กรอบล่างของ Channel ที่บริเวณ เก้าร้อยแปดสิบ จุด แล้วก็ดีดตัวไม่พ้น เก้าร้อยเก้าสิบ จุด ทำให้แม้ว่าจะ rebound ได้ตามสัญญาณ Bullish Divergence ใน เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ แต่ก็ยังเป็นขาลงเช่นเดิมนะคะ ซึ่งเส้น Moving Average ที่ หนึ่งพันยี่สิบ จุด ก็จะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่ง เราก็ให้ Trading Long เก็งกำไรการ rebound แนวรับมีที่ เก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ แนวต้าน เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบหก เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ เอ็ม สิบห้า นะคะ แนวรับ เก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แนวต้าน เก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สำหรับตัวเลขที่ต้องติดตามนะคะ วันศุกร์ก็จะมีทุนสำรองระหว่างประเทศประกาศนะคะ แล้วก็วันจันทร์ สิบแปด จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของไทยนะคะ ส่วนข่าวในประเทศทางรัฐมนตรี รองรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจนะคะ ก็ บอกว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเงินเฟ้อเงินฝืดนะคะ เงินเฟ้อลดลง โดยดูจากการใช้จ่ายแล้วก็สามารถเก็บเก็บไว้ได้เพิ่มขึ้น สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนี้นะคะ แล้วก็การบินไทยพลิกกลับมามีกำไร สี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทในไตรมาสหนึ่งปีนี้ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาแนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ